วันนี้เราแอบแวะเข้ามาซื้อวัตถุดิบเข้าบ้านนิดหน่อยครับเล็กๆน้อยๆช่วงนี้รู้สึกว่าไข่จะขายดีครับพี่เอฟกินไข่วันละสามฟองเลย
วันนี้ก็เลยถือโอกาสซื้อไข่เข้าบ้านครับสองแผง
ตอนแรกตั้งใจจะซื้อเข้าบ้านทีเดียวห้าแผงครับแต่กลัวกินไม่ทันถ้าเกิดไข่เก็บไว้นานเนี่ยมันจะเสียได้อาจจะเน่าได้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะเลยเข้าไปซื้อของสดอีกนิดหน่อยครับอีกประมาณหนึ่งหรือสองรายการสิ่งที่ตั้งใจมาซื้อวันนี้ก็คือโครงไก่ครับเพราะว่าโครงไก่เนี่ยต้องเอามาให้เจ้าเฮอร์มิตครับจัดไปเบาๆครับหกโครงถ้าเกิดหมดก่อนเนี่ยเราก็จะไปแวะซื้อที่ตลาดแถวๆบ้านเอาครับกลับมาถึงบ้านเราก็ใช้เวลาค่อนข้างนานครับพอมาถึงบ้านเนี่ยน้องโมเดลก็เกิดอาการหิวข้าวพี่เจฟก็เลยบอกว่าให้รีบไปต้มข้าวต้มให้น้องโมเดลหน่อยพอดีเนี่ยปกติแล้วเราเนี่ยจะซื้อหมูสับติดบ้านไว้ครับแต่ตอนนี้หมูสับหมดพี่เอฟก็เลยต้องรีบสับหมูให้ครับช่วงจังหวะที่เราตั้งกระทะต้มข้าวต้มเนี่ยรอข้าวต้มบานแล้วก็มาสับกระดูกเล้งครับพี่เอฟได้กระดูกเล้งมากิโลครึ่งหลังจากที่เราไปหยิบโครงไก่ให้น้องเฮอร์มิสเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเอากระดูกเล้งมาด้วยครับเพราะว่าเนื้อสวยมากครับวันนี้ก็เลยจะกลายเป็นเมนูต้มยำครับเป็นเมนูต้มยำกระดูกเล้งเฉยๆนะครับเราไม่ได้ต้มเล้งเพราะถ้าเกิดต้มเล้งชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเราอาจจะแทะไม่ไหวครับพีเอฟก็เลยหั่นแบบซอยชิ้นเล็กๆนิดนึงก็วิธีการเดิมครับในการที่จะต้มยำของพีเอฟเนี่ยจะตั้งไฟแล้วก็ต้มน้ำทิ้งหนึ่งรอบก่อนครับเพื่อที่จะเอาไขมันแล้วก็เศษเลือดเศษคาวหลายๆอย่างออกจากกระดูกครับที่ตั้งน้ำต้มน้ำทิ้งอยู่เนี่ยเราก็ได้ข้าวต้มสุกพอดีครับเราก็เลยไปเอาข้าวต้มมาตักใส่ถ้วยก็ทำง่ายๆครับข้าวต้มหมูสับแต่รสชาติเนี่ยไม่ง่ายเลยนะอร่อยมากแอบวิ่งไปเก็บผักชีใบเลื่อยมาครับเอามาโรยหน้าแต่งหน้าข้าวต้มนิดนึงจะได้มีกลิ่นหอมๆแล้วก็หน้าตาน่ารับประทานมากขึ้นอ๋อลืมบอกไปครับวันนี้คุณย่าซื้อปลาดุกมาครับคุณย่าอยากกินแกงปลาดุกพีเอฟก็เลยจัดให้ครับแกงปลาดุกแบบน้ำคลุกคลิกก่อนอื่นเลยครับเราก็ตั้งกระทะพอกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปครับเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำพริกแกงที่เจือน้ำเล็กน้อยลงไปครับเสียงจะดังแช่วสะใจดีพอรวนน้ำพริกแกงได้ที่เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปอีกเล็กน้อยครับพอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ตัวปลาดุกลงไปตั้งไฟเคี่ยวสักระยะหนึ่งครับให้น้ำมันเดือดจนเนื้อปลาดุกเริ่มสุกแล้วเราค่อยไปกลับหน้าอีกด้านหนึ่งครับพอกลับหน้าทั้งสองฝั่งได้ที่เท่ากันแล้วเราก็เริ่มปรุงรสครับพอปรุงรสเสร็จแล้วเราก็ค่อยคลุกเคล้าให้เข้ากันครับแต่อย่าคลุกเคล้ามากนะครับเนื้อปลาดุกมันจะเละได้และนี่คือหน้าตาหม้อที่เราต้มกระดูกไว้ครับต้มน้ำทิ้งหนึ่งรอบครับแล้วก็ไขมันเขาจะได้ออกมาด้วยตั้งไฟทิ้งไว้สักระยะหนึ่งครับแล้วเราก็ไปเทน้ำออกแล้วก็ใส่น้ำใหม่ครับแล้วก็มาตั้งไฟต่อช่วงที่เรารอต้มยำกระดูกหมูเนี่ยแกงปลาดุกแล้วก็สุกพอดีครับก็มาตักใส่จานได้เลยหน้าตาน่ากินมากเลยเพื่อนๆแกงเผ็ดปลาดุกน้ำคลุกคลิกโอ้ยหน้าตาแบบนี้เห็นแล้วหิวข้าวเลยครับข้าวสวยและร้อนนะคลุกเคล้าให้เข้ากันอือหือตักใส่ปากเข้าไปโอ้ยไม่อยากจะบอกลิ้นพองแน่นอนครับข้าวก็ร้อนแกงก็ร้อนเผ็ดอีกต่างหากและไม่ได้เป่าอีกทีนึงนี่โอ้ยไม่อยากจะบอกลิ้นพองชัวร์ๆตักใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับเมนูปลาดุกน้ำคลุกคลิกโอ้พร้อมเสิร์ฟครับยกไปเสิร์ฟที่โต๊ะได้เลย
กว่าเราจะ ครึ่ง
แกงเผ็ดปลาดุกน้ำขลุกขลิกหน้าตาประมาณนี้ครับเนื้อเด้งๆเนื้อนุ่มๆครับเอาไปคลุกเคล้ากับข้าวสวยนะรับรองอร่อยแน่นอนครับเหยาะน้ำปลาเล็กน้อยเรามาต่อกันที่ต้มยำซุปกระดูกหมูครับตอนนี้เราเปลี่ยนน้ำใหม่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปได้เลยครับแล้วก็ปล่อยต้มไว้จนกว่าน้ำจะเดือดและเคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งครับเพื่อที่จะให้กระดูกเนี่ยยุ่ยเนื้อละลายเชียต้มยำแบบนี้เนี่ยเราควรจะใช้ไฟอ่อนๆแต่เคี่ยวสักระยะหนึ่งครับเพื่อที่จะให้เนื้อเขายุ่ยหลุดออกมาจากกระดูกง่ายๆครับไม่งั้นเนี่ยเราจะแทะลำบากมากกำลังทำกับข้าวเพลินๆครับมีเสียงเรียกมาครับเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูข้างในแป๊บนึงว่าเกิดอะไรกันขึ้นส่วนต้มยำเนี่ยเราก็ตั้งไฟเคี่ยวไปเรื่อยๆครับสรุปคือน้องโมเดลไอมากครับไอหนักเราต้องเลยรีบพามาโรงพยาบาลครับมาพ่นยาแป๊บนึงแล้วค่อยกลับไปกินข้าวต่อ <laughs> มีการออกมาพ่นยาแล้วกลับไปกินข้าวต่อเลยนะทุกคนสรุปน้องโมเดลตรวจทั้งโควิดตรวจทั้งไข้หวัดใหญ่ครับไม่มีอาการอะไรเลยนอกจากไอหนักครับเป็นไข้หวัดธรรมดาคุณหมอเลยสั่งพ่นยาแล้วกลับบ้านได้ครับรับยาแก้ไอไปกินแล้วกลับไปนอนตีพุงที่บ้านต่อได้เลย